สวัสดีครับวันนี้วันที่31ตุลาคมนะฮะปี54นะฮะ ตอนนี้อยู่ที่ เขาเรียกว่าสนามกีฬาทัพบกนะฮะข้างๆกับ สโมสรทัพบกนั่นเองนะฮะ ตอนนี้ก็น่าจะเป็นประมาณ5 โมงเกือบจะ6 โมงแล้วมั้งฮะ ตอนนี้ก็มาแพ็คกระสอบที่นี่นะฮะ ที่นี่คนค่อนข้างน้อยนะฮะ ไม่จริงๆตรงนี้มันเป็นส่วนของทหารนะฮะ ประชาชนจะไปด้านหน้าของสนามกีฬานะฮะอันนี้อยู่ด้านหลังนะ ก็คนระดับหนึ่งเลยนะฮะ ก็ตอนนี้ก็คงจะ เป็นรอบสุดท้ายนะฮะแล้วก็เดี๋ยวคงจะ กลับแล้วนะเพราะว่า กลางคืนตรงนี้ไม่มีไฟนะฮะ ก็อาจจะไม่ค่อยสะดวกด้วยโอเคเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศโดยรวมไปนะฮะ นี่นะฮะ ตอนนี้ก็กำลังมัดนะฮะ คนมีอยู่ก็ตั้งหนึ่งนะฮะ โอเคฮะสำหรับใครที่ไม่รู้จะไปไหนนะฮะตรงจริงๆตรงนี้แล้วก็เป็นที่ที่สะดวกเหมือนกันนะฮะเพราะว่า แต่ตอนเที่ยงคงจะร้อนนะฮะอันนี้ก็มาสักประมาณ4 บ่าย 2 บ่าย 3อะไรเงี้ยกำลังดีนะฮะ ที่นี่จะค่อนข้างสะดวกเพราะว่าคนมันน้อยมันก็ทำให้ทำงานสะดวกด้วยนะฮะ สำหรับใครอยากมาก็มาได้เลยนะฮะอยู่วิภาวดีนี่เอง โอเคฮะแค่นี้ละกัน